ไข่ไหมลูก ก็ใหญ่อยู่ครับผมใช้ได้อยู่ครับผม มันน่าเกลียดนะครับผม <laughs> โอ้ไข่ร่วง ลูกใส่ซองไว้แม่เพราะว่ามันจะได้ไข่ไม่ร่วงนะเพราะว่าเวลาที่ มันไหนนั้นมันไข่ เพราะว่าเวลานั้นมันไข่มันจี ขุนะครับแม่ นี่แหละลูกเพาะไว้30ครับผมรอบนี้ของนางตั้งนะครับผมอันนี้ก็เมื่อคืนนี้สั่งไปเบิดไปประมาณ14แผ่นแล้วครับผมแม่ ก็สิได้ส่งไปพร้อมๆกันนี่แหละครับผมแต่ถ้าแผ่นใดมันบางเนาะลูกก็จะตื่มเด้อแม่ครับผมแต่เมื่อวานก็เสียดายอยู่แม่ส่งปลายทางเลยนี่นะของมันตีกลับเนาะ ไหมเขาก็ตายเบิดนะครับผมเนี่ย ผมรู้ตนมันอยู่แม่เอ้ย ก็เลยบ่ได้แก้มนะเพราะว่าในใดแก้มไปมันก็บ่รอดแล้วเพราะมันเป็นอาทิตย์หนึ่งมันตีกลับมาเนี่ยครับผม ไอ้คนสั่งมันก็บ่รับผิดชอบนะ จักสิว่าแนวใดก็ยังทักมาเอาอีกอยู่ไข่ไหม ลูกก็เลยว่าโอ้ยส่งไปเมื่อวานก็ตีกลับเขาไปส่งแล้วคือบ่เอาก็เลยว่าแบบนี้ครับ หลายอยู่จ้ะ